วู้ฮู้
อ้าวน้องเจมส์
สวัสดีครับน้องเจมส์คร
สวัสดีครับผม สัวัสดี
บโอ้โห
ค่ะ
ครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยครับ
อ้าว ขอเชิญดาราจากบ่วงหงส์ขึ้นมาเลยครับทีมนักแสดงนะครับ
เอ้ ขอเชิญเลยนะคะทีมนัก
ขึ้นมาร่วมกันเลยครับ
เย่
แสดงจากละครเรื่องบ่วงหงส์
อ่าน้องคิมเบอร์ลี่นะครับน้องเอมน้องน้ำนะครับ เชิญครับ
อ่าเชิญเลยค่ะ แหว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชิดในเลยครับ
อ่า เรามาข้างหน้านิดหนึ่งไหมคะ
สมัครข้างหน้าครับจะได้ใกล้
อ่ะ
แฟนคลับจะได้
ชิดท่านผู้ชมกันหน่อยนะครับ
ใกล้ชิด
อ่า
นี่เอาใจมากเลยนะเนี่ยแทบจะเดินลงไปแบบว่าข้างล่างแล้วนะคะโอ้โหงั้นก่อนอื่นเลยให้แต่ละคนแนะนำตัวแล้วก็แนะนำบทบาทในเรื่องสักเล็กน้อยได้ไหมคะอ่าเริ่มจากคนนี้ก่อนเลย
ครับ
สวัสดีนะคะ เอมจาก True Fantasia นะคะ ในเรื่องเล่นเป็นจินตนาค่ะ
อืม
สวัสดีครับผมเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขนะครับผมก็รับบทเป็นประเมศ <laughs> ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คิมเบอร์รี่นะคะ รับบทเป็นพิมรพัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำจาก True Fantasia นะคะ รับบทเป็นการดาค่ะ
สวัสดีครับ ผมแจ็คเมทัศน์นะครับ รับบทเป็นยศพลครับ
พูดแล้วต้องขำไปด้วยนะคะเดแหมนี่ก็เป็นแนะนำตัวไปเรียบร้อยแล้วว่าแต่ละท่านรับบทอะไรบ้างแต่นี่มีข้อสงสัยว่าเรื่องนี้เนี่ยน้องเจมส์ของเราเนี่ยต้องรับบทเป็นเจ้าของโรงแรมดูแบบดูภูมิฐานมากเลยในเรื่องต้องมีการเตรียมตัวเพื่อรับบทนี้นานไหมเอ่ย
ครับ ก็อ่านบทครับแล้วก็ไปถามแบบว่าพี่ๆที่เขาแบบทำธุรกิจกันแล้วก็ไปสังเกตการณ์ว่าเขาทำยังไงอะไรยังไงครับแต่ว่าบืทมานี่สนุกมากเลยนะครับเพราะว่าทุกคนตั้งแต่ตอนตอนที่ตอนแรกมาเนี่ยทุกคนจะเห็นผมใส่ลายดอกและชุดชุดสูทสีไม่รู้เอาจากจากที่ไหนมา
อ ม
คือดูสีสัน ฉุดฉาดมาก
ไม่ถึงกับต่อไปจะดีขึ้นเหรอ
เหมือนเดิมไม่แหละ
เออ
เหมือนเดิมทั้งเรื่องเลยนะครับ
ก็ไม่ดีขึ้นหรอกครับ
พูดพูดเหมือนว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะ
เพราะว่า
อ่า
เหมือนต่อไปจะเป็นสี plain plain เปล่าเลยดอกกว่าเดิม
ยังลายดอกไปจนจบเรื่อง
ใช่ดอกกว่าเดิม
ดอกตั้งแต่เริ่มยันจบเรื่องเลยครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่ามันมีเหตุผลอยู่เหตุผลอยู่ครับ
โอ้โห อ๋อครับ
อ๋อมีเหตุผลว่าทำไมต้องแต่งตัวขนาด
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่
นี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องรอติดตามว่าเหตุผลคืออะไรนะ
ส่วนน้องคิมเบอร์รี่ล่ะครับเป็นไงครับบทหลากหลายอารมณ์ใช่ไหมครับเป็นไบโพล่าหรือเปล่าครับในเรื่องหรืออะไรครับ
ก็ตอนเล่นก็แอบคิดอยู่เหมือนกันนะคะว่านี่แบบเป็นอะไรมากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจขั้นสุดจากที่เคยเล่นมาก่อนคือเคยเล่นบทแบบมาประมาณแบบนี้มาบ่อยแล้วค่ะแต่ว่านี้ก็คือจะเด็กเด็กกว่าเดิมแล้วก็เอาแต่ใจแบบไม่มีเหตุผลเลยอะค่ะแต่ว่าก็อยากจะให้ฝากแบบสมน้ำหน้านางช่วงนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวนางจะน่าสงสารแล้ว
แต่ละคน
เดี๋ยวน่าจะนางจะน่า
นะ
นางเป็นคนเยอะจริงค่ะเยอะสุด
สงสารใช่ โจมตีนางไปเถอะด่าเลย คิมก็ด่า
เล่นยากไหมครับเล่นเป็นคนเอาแต่ใจเนี่ยเล่นยากไหมครับ
เล่นไปด่าตัวเองไป
ยากมากเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนแบบน่ารักอะไร
ให้พูดใหม่ให้พูดใหม่
เป็นคนน่ารักอะไรก็ได้ง่ายๆ
แต่ว่า ต้องต้องนับถืออ่าพี่คิมเขานะครับ เพราะว่าอยู่ในกองนะครับเขาพยายามอ่านบทแล้วเขาศึกษาเป็นตัวละครมากครับ ตื่นเช้ามาเขาก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
พอเล่นละครเขาเลยอินกับบทบาท
อินอินบทเลย
ใช่เขาแบบ
องค์ลงแต่ตั้งแต่ตื่นนอนเลย
เก็บ character ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยไหมครับเนี่ย
เอางั้นเลยเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่หมากจะแบบว่า เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้นะคะ อุ้ยว่าจะไม่พูดชื่อแล้วนะแบบขอนิดนึง แหมแล้วสองคนนี้เนี่ยมาเจอกันครั้งแรกในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะทำงานร่วมกัน มีกวนอะไรกันมีเขินอายหรืออะไรบ้างไหม
เขินไหม ไม่ค่อยเขินกัน
ดูทรงแล้วไม่น่า
ก็สนุกดีค่ะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะว่านักแสดงไม่ใช่แค่กับเจมส์คนเดียวนะคะ ก็มีน้ำเอมพี่พี่แจ็คยกเว้นพี่แจ็คคนเดียวที่เคยเล่นละครมาด้วย นอกนั้นคือแบบเพิ่งเคยเจอกันเรื่องแรก
เป็นอันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดีครับ
ดีดีดี
อ๋อดีนะ
เอ๊ะทำไมตอบทำไมตอบแบบทำไมตอบแบบไม่มั่นใจล่ะครับน้องคิม
ดีดี
ดีค่ะ
ดี แล้วเจมส์บอกว่าดีไม่ดีแบบว่าดูข่มขวัญนิดนึงอ่าแล้วน้องเจมส์ล่ะคะเป็นยังไงบ้างมาร่วมงานกับคิมครั้งแรก
ครับ ก็ ร่วมงานกับคิมเบอร์รี่เขาก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วครับ เป็นนักแสดงที่เราได้เห็นกันว่าแบบเออสมบทบาทมากๆ แล้วก็เก่งมากๆ แล้วก็ทำงานง่ายครับคิมเบอร์รี่เขาใจดีน่ารัก เยอะแยะครับ ก็
เยอะแยะนี่คืออะไรครับ
เอ๊ะยังไง
หมายถึงว่ายังมีอะไรอีกเยอะแยะที่ดี
อ๋อไม่
ก็เยอะแยะ
เยอะแยะแบบนั้นนะครับครับ
ใช่ใช่ครับน่ารักน่ารักมากครับ
อืมนับว่าเป็นการร่วมงานที่แบบว่าเป็นไปด้วยดีทุกคน happy ผลงานคุณภาพนะคะแหมนี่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 
ใช่ครับผม สนุกสนาน
ครับ
ในเรื่องนี้ยังมีอีกหนึ่งผู้ชายที่แบบอืมทุกคนเห็นแล้วแบบ อยากจะแบบตบมากเลย คนนี้ คนนี้เธอทำร้ายจิตใจนางเอกมากเพราะว่านางเอกไม่เหลืออะไรเธอก็เทเลย
เทครับเทไม่เหลือไม่เหลือเงินให้เกาะแล้วเทเลย
เทเลย
เป็นคนจริง ๆ เนี่ยเป็นคนติดพนันครับ คือสามารถทำทุกอย่างได้ครับ เอากระเป๋าเข้าไปขายด้วยนะครับ
โอ้โห
เลวร้ายที่สุด
นี่ผมกะอีกนิดเดียวนะครับ ถ้าเขาเผลอที่ผมขโมยถังแก๊สเขาเลยนะครับ
ไว้
โอ้โห
อย่าอินมานอกบทนะคะ อันนี้ ถ้ากระเป๋าน้องคิมหายไปในกองนี่ก็สงสัยนะ
ครับ
แต่เรื่องนี้ก็ร้ายเป็นพิเศษนะคะ
ครับผม
ก็ต้องคอยติดตามกันกับบทบาทของคุณแจ็คในเรื่องนี้
ครับผมแล้วน้องเอมน้องน้ำอะครับเป็นไงครับครั้งแรกใช่ไหมครับ
คู่นี้ กันบ้าง
กับเล่นละครช่องสามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้เจอทีมงานคุณภาพด้วยเป็นโอกาสที่ดีมาก
ครับ
ๆ ที่ป้าแจ๋วหยิบยื่นให้กับเราทั้งสองคนนะคะก็มาเจอทั้งพี่คิมทั้งพี่เจมส์เลยบอกเลยว่ามันมันดีมากอะเหมือนได้พัฒนาฝีมือการทำงานด้วยหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ
ก็ตอนแรกก็เขาเรียกว่ากดดันเหมือนกันนะ มาเจอทั้งคิมเบอร์รี่ทั้งเจมส์จีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทั้งสองคนก็น่ารักมาก แล้วก็เป็นนักแสดงที่เก่งมากๆค่ะ
มาก
แล้วก็ช่วยเราตลอดเวลาบางซีนที่เรายังเล่นไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยคิมก็จะคอยช่วยตลอด
มาก
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าแต่ว่าพอออกนอกกองมาโอ้โหคิมเดินบทมาเลยอุ้ยไม่ไม่ได้คิมอยู่อย่างงี้
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับ
สร้างความร้าวฉาน
แต่เจมส์แต่เจมส์จะเป็นคนที่คอยแบบป่วนค่ะ
เหรอ
จะทำให้ทำให้เอ็มเล่นยากขึ้น
โอ
โอ้
ค่ะ
ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
้
แล้ว
ขัดขวางการ
โยนเลยโยนเลย
แล้ว
เจมส์ขี้แกล้งค่ะขี้
ทำงานอย่างเงี้ยเหรอ
โยนเลย
แกล้งใช่
อืมอะไรไม่เบานะ
คือขัดขวางขัดขวางการทำงานของคนอื่นอะไรเงี้ยเหรอครับ
ดูท่าทาง
เขาชอบ
เขาทำได้ทุกอย่างในกองค่ะปกตินี่
ว้าย
สมมติสมมติ
เราเล่นเล่นกันอยู่เขาไปถ่ายเป็นตากล้องเลย
ใช
อ๋อ
่
มีอันที่เขาถ่ายเองด้วยนะในในละครเรื่องนี้มีฉากที่เขาถ่าย
ฮะ
ฮะ
เองด้วย
ใช่ใช่ครับ
จะเปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอจ๊ะ
คือถ้าเกิดสังเกตดีๆครับฉากนั้นเบลอร์ทั้งฉากเลยครับผม
ไปเป็น วะ
หน้าหน้าเบอร์หน้าเบอร์ไปเลย
ก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ใช่
ไม่เบอร์ก็กล้องสั่น
เดี๋ยวจะรอดูตั้งตารอดูนะว่าเป็นฉากไหนป้าแจ๋วจะตัดออกนะคะ
ฉากไหนกล้องสั่นนี่ใช่เลยครับเจเป็นคนถ่ายนะครับ
ครับ
เออเนาะแหมแต่ว่าตั้งแต่ละครออกอากาศไปเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยกระแสละครแรงมากๆเป็นยังไงบ้างคะในฐานะนักแสดงนำของเรื่องรู้สึกยังไงกันบ้างเอ่ย
ครับ ใช่ครับ
ก็ในในฝั่งของคิมอะนะคะก็กระแสค่อนข้างดีขึ้นเป็น
ค่ะ
Twitter อันดับแรกด้วยค่ะอันดับหนึ่งด้วยค่ะก็ feedback ก็ค่อนข้างดีค่ะมีแต่คนแบบอยากดูตอนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยรำคาญนางเอกมากเลยอ่ะ
ค่ะ นั่นแปลว่าคนคนเล่นดีไงคนอินคน
เออแปลว่าคนเขาอินนะครับคน
ใช
อิน
เขาอิน่ใช่ครับ
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็มองบนใส่นางเหมือนกัน ก็ฝากดูตอนต่อไปแล้วกันนะคะมันก็จะสนุกขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมไหนน้องเจมส์บ้างล่ะคะ
ครับผมก็ของผมก็ดีครับผม feedback ที่กลับมาหลายคนก็นั่งดูแต่ว่าตอนแรกเนี่ยครับอ่าก็พยายามที่จะให้ดูว่าตัวละครแต่ละตัวดำเนินเรื่องยังไงแล้วใครคือใครอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวพอตอนต่อไปเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
อืม อื
แล้วก็จะได้รู้แล้วว่าเอ๊ะทำไมต้องดอกขึ้นทุกวันลายใส่เสื้อลายดอกขึ้นทุกวันสำหรับคุณละ
ม
อ๋อเดี๋ยวจะ
เมศ
อย่าดอกไปกว่านี้เลยนะ
มีเฉลยแล้วครับเดี๋ยวจะมีเฉลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
จะน่ากลัวไปนิดนึง
ครับผมแล้วแจ็คล่ะครับเป็นไงครับ
ลายอ่าใส่เสื้อลายดอกครับผม
แจ็คแจ็คเป็นไงบ้างครับออกไปข้างนอกนี่โดนอะไรบ้างไหมครับ
อ่าน้องแจ็ค
ก็ก็เริ่มมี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 ไลน์มาด่าเหมือนกันเพื่อนครับเพื่อนดูอยู่บอกว่าแจ็คจะเลวไปไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ไลน์มาด่า เอ๊ะเขาด่าชีวิตจริงหรือในละครครับอ๋อในละคร
ไม่ไม่ไม่ละครละคร ละครครับบอกว่า
อ๋อครับครับ
เราก็ดีใจเออเล่นแบบสมบทบาทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะบอกว่าเรื่องนี้ทีมงานกับนักแสดงเนี่ยทุ่มเทกันมากดูจากภาพที่ออกมาก็สวยแบบโหแสงสวยมากนะครับถ่ายกันละเอียดยิบเลยก็ขอให้ติดตามแล้วกันครับรับรองสนุกแน่
ครับ อ๋อครับ อ่า
อืมค่ะ
น้องเอมแบบน้ำล่ะครับเป็นไงครับครั้งแรกก็ได้รับกระแสตอบรับดีขนาดนี้
เอมน้ำยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมาตอนแรกค่ะ
ไม่ค่อยม
ครับ
เราจะมาหาคิมเบอร์รี่ตอนที่คิมเบอร์รี่เขาถูกพระเอก
า
ทำร้ายละแล้วเราก็จะช่วยกันทำร้ายคิมเบอร์รี่ไปด้วยค่ะ
อ่าส่วนหนู อ่า ออกมาฉากหนึ่งก็แบบมี
เอาเวรกรรม
โอ้
คนพูดถึงอยู่มีคนพูดถึงบ้างของเราแบบว่าเหมือนเป็นเขาเรียกว่าคำศัพท์นิยามคำใหม่เราบอกว่าเขาเรียกไม่ได้เผือกเรียกว่าอัปเดตข่าวสารในองค์กรให้รู้กันอ่าเขาก็เลยบอกว่า
อืมอัปเดตข่าวสารในองค์กรให้รู้กันศัพท์ใหม่นะศัพท์ใหม่แหมงั้นสุดท้ายนี้อยากจะให้น้องเจมส์แล้วก็น้องคิมนะคะฝากละครนี้กับแฟนๆช่องสามทุกท่านสักเล็กน้อยได้ไหมเอ่ย
อ่า อ่า
ครับผมก็บ่วงหงส์นะครับก็เป็นละครที่เรียกว่าถ้าเกิดได้ได้ดูกันนะครับก็จะมีมีความสนุกดูเด็ดเผ็ดมันค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาดูจุดจบของ นางแบบพิมพ์ลภัสครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป
จุดจบ
ค่ะ
ไว้
ผีเสื้อ อ่ะก็ฝากละครเรื่องบ่วงหงส์ด้วยนะคะ รับรองว่าความแซ่บเนี่ยยังมีอีกเยอะค่ะ แล้วก็
อืม
ทีมงานป้าแจ๋วอะไรทุกคนคือตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
นะต้องคอยติดตามนะคะ
อ่าครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับ วันนี้เราหาผู้โชคดีนะครับ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับห้าท่านขึ้นมาใกล้ชิดกับ
ค่ะ อ่าใกล้ชิดนะเชิญมาเลยนะคะ
นักแสดงจากเรื่องบ่วงหงส์นะครับ อ่าขอเชิญเลยครับ
ผู้โชคดีทั้ง ห้า ท่านนะคะซึ่ง
ครับผม
สำหรับครอบครัวดนตรี LiveConcert เราก็จะมีกิจกรรมน้อง meet and greet บนเวทีแบบนี้แทบจะทุกครั้งเลยนะคะ
อ่าขึ้นมาแล้วครับ
จะได้รับของรางวัลมอบจากดาราอย่างใกล้ชิดอาจับคู่เลย
อ่าขยับจับคู่ได้เลยครับ คู่ได้เลยครับ อ่าขึ้นมาเลยครับ
นี่ มีลายเซ็นพร้อมเลยนะคะหมวกช่องสาม
อ่าเว้นช่องไฟกันนิดนึงนะครับอ่าครับผม นี่ครับแล้วใครที่อยากมีโมเมนต์แบบนี้นะครับ
นี่ข้างล่างอิจฉาไหมคะ แหม น้องคะ
ถ้าอิจฉานะครับอยากมีโมเมนต์แบบนี้นะครับง่ายๆครับเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมผ่านทางแฟนเพจ
แล้ว
เอฟ สาม Fan Club นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับที่
ใช่แล้ว
เอฟสาม
โอ้ย
Fan Club นะครับ
เอฟสาม แฟนคลับนะคะ ดูดูดูเขามีเซลฟงเซลฟี่กัน น้องคะใกล้เจมขนาดนี้น้องซบเลยสิคะ อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไป
กอดได้กอดเลยครับ
กอดได้กอดซบได้ซบจัดการไปเลยเอาน้องพี่เจมส์โอบให้ตายน่ารักจังเลย
ครับผม ครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ
ข้างล่างเริ่มกรีดร้อง
วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ศูนย์การค้าเมกาบางนาครับ
ค่ะ Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
รักคือพลังชีวิตโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรประกันชีวิต
ค่ะ เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology
Chopstick by อาซอ
นิตยสาร เอฟ สาม Fan Club ดาวน์โหลดรูปฟรีนะคะ แบบ อีบุ๊ก ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาถ่ายทอดสดแล้วนะครับสำหรับเวทีครอบครัวดนตรี LiveConcert นะครับ
ใช่แล้วแมท
อ่าส่วนช่วงหน้านะครับอาทิตย์หน้านะครับสัปดาห์หน้านะครับ
อาทิตย์หน้านะคะเราก็มีดารานักแสดงจากละครเรื่องสงครามเพลงค่ะขนมากันเพียบเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ธนาทิพย์มิวลักนาราเต๋าภูสินเปาปาวลี บอม เค พี เอ็น และ เนส เอ เอฟ ค่ะ
ครับผมศิลปินนะครับพบกลมอรวีนนทนนท์และเนปาลนะครับ
ใช่แล้วเพียบเลยทีเดียวนะคะงั้นวันนี้นะคะ
ครับ
แหวนพี่อุ๋ยและทีมนักแสดงจากละครเรื่องบ่วงหงส์ต้องขอลาคุณผู้ชมณที่นี้และคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข้างล่างไม่ต้องน้อยใจนะคะเดี๋ยวเรา
ครับผม แล้วมารับ